ช่วงที่2ของเกษตรสุวรรณภูมิผมกราบเรียนว่าแท้ที่จริงแล้วผมไม่อยากที่จะนำเสนอข่าวในลักษณะอย่างนี้แต่นำเสนอมาก็ดีเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรแทนที่จะก้มหน้าก้มตาปลูกข้าวปลูกพืชไร่ปลูกผักหรือแม้แต่เงยหน้าขึ้นไปปลูกพืชสวนอย่างเดียวท่านจะต้องเขาเรียกว่าวางแผนกับตัวเองแล้วนะครับนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นข่าวร้ายก็ตามเนี่ยนะครับ ผมหยิบจับมาจากทางด้านเว็บไซต์ของฐานเศรษฐกิจนะครับนะฮะบอกว่านะฮะผวานะฮะ รายได้นะของเกษตรกรนั้นวูบโดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะฮะหรือสสช.เนี่ยนะครับ มีการ ออกมาเผยบอกว่าราคาสินค้าเกษตรณปัจจุบันเนี่ยร่วงหนักสุดในรอบ12 ปี 9 เดือนก็คือเกือบจะ13 ปีเลยทีเดียวที่ผ่านมาไม่เคยตกหนักหรือร่วงแรงขนาดนี้ไปดูเนื้อหาของข่าวกันหน่อยนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เคารพครับเขาบอกว่าสำนักงานเศรษฐกิจแห่งชาติมีการเปิดเผยข้อมูลนะแนวโน้มของรายได้นะครับนะของเกษตรกรเสี่ยงที่จะวูบหนักนะครับวูบคือตกลงมาเนี่ยนะ หลังจากที่ไปพบข้อมูลว่าไตรมาสที่2ผ่านไปแล้วนะตอนนี้อยู่ไตรมาสที่3อยู่เนี่ยนะครับเพราะว่าไตรมาสที่2นั้นราคาสินค้าเกษตรนั้นกอดคอกันร่วงและก็หนักสุดในรอบนะฮะ51 ไตรมาสไตรมาสละ3เดือนเนี่ยนะปีหนึ่งมี4ไตรมาสตลอด51ไตรมาสนะครับหรือและในรอบที่เรียกว่า12 ปี 9 เดือนเหมือนที่จั่วหัวกันไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับโดยแนะให้นะครับนะมีการออกมาตรการคนที่ออกมาตรการได้ก็แน่นอนต้องเป็นภาครัฐแหละครับนะสำนักงานเศรษฐกิจแห่งชาติแนะให้มีการออกมาตรการนะครับช่วยในการบริหารนะฮะการจัดการผลผลิตนะฮะเป็นการด่วนเลยโดยเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะครับทางด้านของนะครับนะฮะคุณนะฮะดนุชานะฮะพิชอนันต์นะครับท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับนะฮะ ได้ออกมาเปิดเผยนะครับถึงแนวโน้มนะครับของเศรษฐกิจไทยนะครับในปี 2568 โดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาสินค้าเกษตรท่านได้บอกว่านะครับนะ สำนักงานเองนะก็กำลังมีการนะฮะจับตาเรื่องของรายได้เกษตรกรที่มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงนะครับหลังจากที่นะครับนะฮะดัชนีราคาสินค้าเกษตร ในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านไปแล้วไตรมาสแรกกับมกราคมกุมภามีนาไตรมาสที่ 2 ก็เมษาพฤษภามิถุนาจบมิถุนาคือครึ่งปีเขาเรียกว่าจบไตรมาสที่2เนี่ยนะครับได้มีการปรับตัวลดลงนะฮะอย่างหนักไม่ใช่ลดธรรมดาแต่ลดลงอย่างหนักนะครับนะจนเขาเรียกว่านะฮะกระทบต่อการบริโภคนะครับของนะฮะ คนในกลุ่มนี้นะฮะอย่างชัดเจนเขาว่ากันอย่างนั้นทั้งนี้เมื่อพิจารณาข้อมูลนะฮะในไตรมาสที่ 2 ปี 2568 นั้นได้พบว่าดัชนีราคาสินค้าเกษตรนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นไตรมาสที่2เนี่ยนะครับนะฮะ อยู่ที่ 11.7% โอ้โหลดลงมาเกิน 10% นี่ถือว่าหนักนะครับนะเมื่อเทียบกันกับนะฮะการลดลง 1% ในไตรมาสก่อนคือไตรมาสที่ 1 ก็ลดนะแต่ลดแค่ 1% แต่ไตรมาสที่ 2 ลดมา 11 กว่าเปอร์เซ็นต์ว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับนะแล้วก็มีการเตือนนะฮะบอกว่านะครับนะ เรื่องของการลดลงของดัชนีราคาสินค้าเกษตรมันสำคัญนะครับนะต่อเขาเรียกว่าหลายรายการไม่ว่าจะเป็นนะฮะกลุ่มไม้ผลก็ลดลงนะครับถึง 27.5% โอ้โห นะฮะเกินกว่า1ใน4นะ1ใน4เป็น 25% ไม้ผลเนี่ยราคาตกวูบลงมา 27.5% นะฮะแล้วก็นะครับนะข้าวเปลือกนี่ลดลงมา 13% ก็เกิน 10% เหมือนกันยางพาราลดลงไปไม่ใช่น้อยลดมากกว่าข้าวเปลือกอีก 16.1% ไปดูมันสำปะหลังกันบ้างเนี่ยนะครับมันสำปะหลังนั้นมีราคาที่ลดลงอุ้มแม่เจ้านี่หนักกว่า ข้าวหนักกว่ายางอีกนะครับนะในเรื่องของมันสำปะหลังเพราะมันสำปะหลังลดลงไป 38.9% ในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านไปเนี่ยนะครับและยังมีโคเนื้อนะครับไปดูวงการปศุสัตว์กันบ้างโคเนื้อนั้นลดลง 17.3% ตามลำดับนะครับในขณะที่ดัชนีเรื่องของราคาสินค้าเกษตรที่สำคัญนะฮะบางรายการมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ใช่ว่าลดอย่างเดียวนะมีเพิ่มขึ้นเหมือนกันพอให้เขาเรียกว่ามาหายใจได้รวยรินกันมีอะไรที่เพิ่มขึ้นเช่นนะฮะหมูฮะสุกรเพิ่มขึ้นไป 22% หรือแพงขึ้น 22% ตลอดทั้ง ไก่เนื้อนะครับก็เพิ่มไป 3.3% นะครับซึ่งนะฮะเรื่องของการลดลงของดัชนีราคาสินค้าเกษตรนั้นส่งผลให้ ดัชนีรายได้ของเกษตรกรนะครับโดยรวมนั้นลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ 8 ไตรมาสก็คือ 2 ปีนะครับมากกว่านะครับ 6.6% เทียบกันกับนะฮะเรื่องของการขยายตัว 4.9% ในไตรมาสก่อนหน้าว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับนะฮะตลาดโลกก็ราคาสินค้าเกษตรลดลงเหมือนกันไม่ใช่แต่บ้านเรานะครับนะฮะเขาบอกว่าราคาสินค้าเกษตรนั้นนะฮะจะส่งผลนะฮะต่อเนื่องนะฮะให้รายได้ของเกษตรกรนั้นลดลงในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับภาคการเกษตรจะยังมีนะฮะแนวโน้มที่จะเผชิญกันกับความเสี่ยงจากอุทกภัย น้ำท่วม ยังมีความเสี่ยงจากน้ำท่วมอีกนะอันเนื่องมาจากนะปริมาณของน้ำฝนในปีนี้มีแนวโน้มที่จะสูงกว่านะครับค่าเฉลี่ยที่เป็นค่าเฉลี่ยปกติของปีที่ผ่านมาประกอบกับแนวโน้มนะของการเข้าสู่ปรากฏการณ์นะครับลานินญานะครับในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ปีนี้ท้ายปีอาจมีลานินญาครับนี่สำนักงานนี้เขาออกมาบอกกันเลยเนี่ยนะครับนะซึ่งอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเกิดภาวะที่เรียกว่านะฮะอุทกภัยและก็คือน้ำท่วมแหละและจะส่งผลกระทบนะฮะต่อผลผลิตการเกษตรนะฮะโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่เพาะปลูกในลุ่มน้ำแล้วก็พื้นที่นะฮะน้ำท่วมซ้ำซากเขาว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับทั้งนี้แล้วเนี่ยนะฮะสสช.เองก็จะเสนอว่านะครับในช่วงที่จะ ถัดจากนี้นะครับมีความจำเป็นที่จะต้องนะดูแลนะฮะการผลิตนะฮะในภาคการเกษตรและก็ดูแลรายได้เกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับที่มีผลผลิตออกสู่ตลาดในปริมาณที่มากยิ่งมากก็ยิ่งถูกว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับจากปรากฏการณ์ลานินญาในช่วงปลายปีนี้เขาพูดถึงลานินญาใน2 ครั้งแล้วว่าปลายปีนี้นั่น ลานินญาเพิ่งจะผ่านไปเมื่อช่วงต้นปีนี่เองนะตอนนี้เป็นภาวะปกติปลายปีจะเป็นลานินญาอีกแล้วหรือว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับนะเราเคยพูดถึงเรื่องของประกันภัยพืชผลมาหลายปีแล้วนะเกือบ10 ปีแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของความเสี่ยงนะฮะ จากเรื่องของสภาพอากาศด้วยว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมที่เคารพครับผมเป็นห่วงเพราะว่าวันนี้เนี่ย ตัวพี่น้องเกษตรกรเองหรือแม้แต่องค์กรภาครัฐเองผมก็ไม่ได้ว่าจะไปเจาะจงว่ากระทรวงจะไม่ดีงูนี่งั้นนะฮะแต่อยากจะบอกว่าภาพอย่างนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรอย่างเดียว เอาไม่อยู่นะครับเพราะว่ามันต้องมีเรื่องของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังเพราะถ้าเราจะอยู่ในมิติที่ว่าน้ำท่วมเราก็ชดเชยเดี๋ยวแล้งมาเราก็ชดเชยราคาพืชผลตกเราก็ชดเชย ไอ้พันอย่างนี้เนี่ยนะผมก็กราบเรียนว่ามันก็กัดเซาะบ่อนทำลายโครงสร้างของการเกษตรบ้านเราเราควรจะไปพูดถึงเรื่องของอะไรบ้าง คือเรื่องของการเตรียมการเรื่องของภัยทางการเกษตรอย่างที่บอกเลยนะครับปีนี้ปลายปีเจออาจจะเจอแน่ๆนะเดี๋ยวผมไปเช็คกันทางด้านของกรมอุตุ หรือปภ.อีกทีแต่กรมอุตุน่าจะแม่นกว่าเกี่ยวกับเรื่องเพราะกรมอุตุจะต้องส่งมาให้ปภ.อีกทีเกี่ยวกับเรื่องของปลายปีนี้มีลานินญาจริงหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยผมบอกได้เลยว่างามหน้าเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ มันเป็นภาวะฝนปกติที่ดูเหมือนไม่ปกติเพราะฝนมันเยอะ ฝนมันเยอะมันดีอย่างตรงที่ว่าผลผลิตมันก็เยอะก็ทั่วโลกผลผลิตมันเพิ่มขึ้นแต่พอผลผลิตเพิ่มขึ้นมันก็เสียอย่างก็คือ ของมันถูกลงไง ของมันถูกลงเพราะ supply มันเพิ่มขึ้นคนก็กินเท่าเดิมนี่นะพอของมันถูกลงก็มีผลต่อเกษตรกรเพราะฉะนั้นหมายความว่าเกษตรกรสมมติว่าปลูก5ตันอาจจะได้ราคาดีกว่าปลูก10ตันก็ได้ นะฮะหรือรวยกว่าก็ได้เพราะปลูก5ตันต้นทุนแรงต่างมันน้อยลงแต่ถ้าปลูก10ตันต้นทุนมันมากขึ้นแต่ได้เงินอาจจะได้สักประมาณเท่ากับ 5-6 ตันคือราคามันตกเนี่ยนะฮะไอ้พันอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากเลยแล้วถ้าเกิดว่าราคาตกเกษตรกรไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วปลายปีดันน้ำท่วมอีกเนี่ย จะมันไปยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นเกษตรกรวันนี้เนี่ยผมกราบเรียนว่าไอ้สิ่งที่เราพูดกันมาซ้ำซากเลยนะผมเรียนเกษตรมาจนถึงผมไปทำงานในบริษัทที่เป็นเคมีเกษตรจนถึงมาปัจจุบันนี้มาอยู่กับ TPI ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยชีวอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพต่างๆของเราเนี่ยนะครับผมว่ากราบเรียนนะฮะว่าเราพูดถึงคำว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตมาโดยตลอดนะ แต่ปรากฏว่ามันเหมือน เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปเพราะอะไรเพราะเรายังไม่ตระหนักเพราะอะไรเพราะตอนนั้นปุ๋ยมันยังถูกอยู่ผมเนี่ย ขายปุ๋ยยูเรียเนี่ยนะฮะ 4500 ตอนหลังมันเป็น 4600 เนี่ยนะ ตอนนั้นเนี่ยกระสอบเท่าไหร่คุณรู้ไหมฮะ กระสอบละ275 บาทตันหนึ่ง ไม่ถึง 6,000 น่ะ ผมกราบเรียนแล้วก็มารวมค่าขนส่งด้วย กระสอบตันละประมาณอาตีซะว่า 6,000 6,000 เนี่ยคือกระสอบหนึ่งเนี่ยจะต้อง300นะ326เพราะว่าตันหนึ่งเนี่ยมันมี20กระสอบกระสอบหนึ่ง50กิโลเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้ปุ๋ยยูเรียเนี่ยน้อยที่สุดต้องมีหลัก900ถึง 1,000 บาท หมายความว่าตันละเกือบ 20,000 ซื้อเยอะๆอาจจะได้เหลือแค่สัก900อะไรเงี้ยถ้า800นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมันโนเนมว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับจากในยุคสมัยที่ผมบอกว่าผมเคยขายปุ๋ยเคมีปุ๋ยยูเรียเนี่ยกระสอบละ275 บาทตอนนี้กระสอบละ900แล้วก็ 1,100 ราคาพืชผลเนี่ยมันไม่ได้ พุ่งสูงทะยานตามราคาปุ๋ยที่มันขึ้นนะก็จะมีอยู่บ้างเช่นทุเรียน ที่ราคาขึ้นมาสมัยผมเนี่ยขายปุ๋ยอยู่เนี่ยปุ๋ยเคมีเนี่ย ทุเรียนก็อย่างหมอนทองเนี่ยก็ได้ถึงโลละ 30-40 บาทตอนนั้นก็ถือว่าเยอะนะใครได้40 บาทนี่ก็เยอะ ต่อมา3 ปีก่อนหน้านี้มาจนถึงปีนี้ก็ได้ถึง โลละ200ชาวบ้านก็ดีอกดีใจนั่นทำให้ท่านถลำไปใช้ปุ๋ยเคมีเยอะแต่วันนี้ ออกจากสวนเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งไปดูที่ทุเรียนใต้สิครับ ออกจากสวนโลละไม่ถึง100 บาทแล้วนะครับผมกราบเรียนอย่างเดียวพี่น้องเกษตรกรที่จะทำได้นั่นก็คือ ท่านต้อง เบามือในการใช้ปุ๋ยเคมีหน่อยครับ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วต้นทุนท่านสูงไม่รู้จะให้ใครมาช่วยแน่นอนถ้ามันเต็มที่มารัฐบาลอาจจะควักเงินช่วยท่านได้บ้างแต่มันไม่ได้ตลอดกาลนะครับเพราะถ้าต้นทุนแพงแล้วเราขายถูกเราขาดทุนแน่ๆ ผลิตภัณฑ์ของ TPI ยังคงเป็นทางออกทางรอดทางเลือกของพี่น้องเกษตรกรนะครับ หันหน้ามาคุยกันติดต่อกับตัวแทนของเราหรือติดต่อในองค์กรในส่วนกลางของ TPI ก็ได้เดี๋ยวเราส่งคนไปวัดดินให้ท่านไปจัดการดูแลให้ท่านว่ามันจะเป็นยังไงแล้วท่านจะใช้ปุ๋ยที่ถูกลงผลผลิตดีขึ้นแน่ๆพักสักครู่นะครับเดี๋ยวนำเรื่องราวของไข่ไก่จากมาเลครับ